อุ้ยตายคุณแจ๊คคุณพามาเดินห้างนี่พามาร้านอะไรคะเนี่ย
ผมพามาดูแลสุขภาพครับคุณแอร์ครับ
อ่า
และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือห้าง Terminal Twenty One นะครับชั้นห้านะฮะเป็นร้านเกี่ยวกับน้ำปั่น
อืม อืม อืม
บอกเป็นน้ำปั่นผลไม้ที่ราคาไม่แพงแต่ขายวันหนึ่งได้ สองพัน แก้วเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับผมชื่อร้านทำเป็นจุ้ย
ทำเป็นจุยส์อ่ะ
คุณทำเป็นจุ้ยเปล่า
จุยอะไรอ่ะ
จุ้ยแบบพี่จุ้ยอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวคุยกับเขาเลยนะครับเจ้าของร้านพี่นกครับสวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
นี่เลยค่รับผมร้านทำเป็นจุ้ยนะฮะนี่เวลาใครจะมาสั่งก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ะ แม่
ใช่ค่ะเข้าคิวตามนี้
ผลไม้เห็นว่ามีเยอะมากเลยอ่ะแม่มีทั้งหมดกี่อย่างนะจริงๆแล้ว
ค่ะ เอ่อทั้งหมดเรามีทั้งหมดสิบห้าเมนูค่ะ
อืม
ราคาเริ่มต้นยังไงครับคุณแม่
ยี่สิบค่ะเป็นปั่นนะคะ
ยี่สิบบาท
ปั่นด้วยเหรอ
อ๋อ
ค่ะยี่สิบบาท
แม่ได้ค่าไฟไหมเนี่ย ยี่สิบบาทอ่ะ
<laughs>
รสชาติไหนคนนิยมทาน
ก็จะเป็นเมนูเอ่อกล้วย mix berry กับผลไม้รวมนะคะที่เกิดขายดีมากที่สุด
อ๋อแล้ว
สองเมนูนี้
ร้านนี้มีชื่อว่าทำเป็นจุ๊ยส์ร้านผลไม้ชื่อเท่ๆแล้วก็เท่สมชื่อ ร้านนี้เป็นร้านที่ล่ำลือมานานแล้วว่าปั่นได้ละเอียดยับแก้ว ก็ละเอียดไป บอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงปกตินี่คิวยาวเหยียดยังกระแจกฟรี สูตรเด็ดของเขาก็คือการตวงวัตถุดิบใส่แก้วไว้แล้วครับรสชาติของทุกแก้วจึงดีเหมือนกัน เมนูเด็ดก็จะเป็นผลไม้ปั่นได้แก่ น้ำแตงโมปั่น น้ำเสาวรสปั่นและน้ำผลไม้รวมที่รวมตั้งแต่แครอทฝรั่ง ราสเบอร์รี่รวมอะไรเยอะขนาดนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำ mix berry กับกล้วยอีกด้วยถ้าพร้อมแล้วไปทานกันเลยครับ
นี่คุณแอร์เดี๋ยวชิมก่อนเลยเดี๋ยวแม่บอกหน่อยแก้วไหนอะไรยังไงฮะนี่อะไร
เออ ชิมก่อนนะชิมก่อนนะ
อันนี้ผลไม้รวมค่ะ
อ่ะผลไม้รวมผมเอง
ร
อันนี้ค่ะกล้วย
ี
นี
เบอร์รี่นะคะอันนี้สามสิบเก้าค่ะ
่แก้วเท่าไหร่ครับแม่ ของผมสามสิบเก้าผลไม้รวม
อันนี้พรีเมียมสุดแพงสุดในร้านนะสามเก้า
อ๋ออันนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
สี่สิบค่ะ
เอาของแพงกว่ากันบาทเดียว
ใช่ค่ะ
แม่
อือโอ้ยเข้มข้นมันสดชื่นอ่ะมันหายเหนื่อยคุณแอร์
โอ้หอมกล้วยด้วยอ่ะ
อืม
มันจะมีความเปรี้ยวๆของเบอร์รี่เนาะ
เบอร์รี่ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมมันดูมีความรู้สึกแบบว่าผลไม้รวมมันดูแบบสดชื่นนะ
มีเหม็นเขียวอะไรไหม
ไม่มีฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเลือกมันมีความตัดพอดีมันมีความตัดกันพอดีแล้วก็มีหวานนะฮะใส่น้ำ
สัดส่วนใช่ไหมเออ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 
นิดนิด
เชื่อมนิดๆนะฮะนี่แหละครับก็คือ
ใช่ ไม่หวานมาก
ราคาไม่แพงจับต้องได้เนี่ยแหละคนไทยชอบแบบนี้
อืม
อันนี้กล้วยกล้วยมะม่วงค่ะมะม่วงกับกล้วย
กล้วยมะม่วง
มะม่วงกับกล้วย
เออมีความทะเลนะ
แล้วเรา
มีความเป็นแบบเวลาอยู่ริมชายหาดอะไรเงี้ยคุณผู้ชม
เอออ่า
เท่าไหร่ครับแม่กล้วยมะม่วง
สามสิบเก้าค่ะ
อ่า
สามสิบเก้าบาทแต่ให้เยอะนะฮะดูในแก้วเอานะฮะแล้วนี่แม่ไอ้นี่เสาวรสหน่อย
เยอะ มะม่วงสุกอ่ะ เอารส
เสาวรสค่ะยี่สิบห้าค่ะเมนูนี้ยี่สิบห้าบาท
อ๋อนี่ สีเหลืองๆนี่คืออะไรแม่
อันนี้คือแตงไทยค่ะ แตงไทยใส่นม
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
เสาวรสคือตื่นแบบมีเสาวรสเปรี้ยวอมเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีอ่ะเปรี้ยวอมหวานอ่ะ
เปรี้ยว จ้ะ ใช่ค่ะ
เสาวรสคือสดชื่นนะ
อันนี้ก็ขายดี
แม่
อะไร
นะคะต่างชาติก็ชอบ
อยากจะเป่าให้ดมหอมมาก
หอมมาก ใช่ค่ะ
หอมนุ่ม
เห็นไหมล่ะ
มันเหมือนแบบว่าแม่มันเหมือนแคนตาลูปอะเนาะกลิ่นอะเนาะ
แต่อร่อยกว่าจริงๆหอมกว่านะคะแตงไทยของเราหอมกว่าแคนตาลูป
อ๋อ อ่าหอมมาก
สำหรับร้านทำเป็นจุ๊ยส์ตั้งอยู่ที่ Terminal Twenty-One ชั้น ห้า ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท เมนูเด็ดก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นได้แก่ น้ำแตงโมปั่น น้ำเสาวรสปั่น และน้ำผลไม้รวม นอกจากผลไม้ปั่นแล้ว ที่นี่ก็ยังมีน้ำเบอร์รี่อีกด้วย บอกเลยว่าสด สะอาด คัดใหม่ๆทุกวัน เปิดทุกวันเวลา สิบโมงจนถึง สี่ทุ่ม ยังไงก็ไปลองหาทานกันดูนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้แม่นกฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
สำหรับสายรักสุขภาพนะคะขอเชิญที่ร้านเรานะคะทำเป็นจุ้ยค่ะ
แน่นอนผมบอกได้เลยคุณผู้ชมทำไมผมถึงเลือกมาร้านนี้นะฮะเพราะว่าหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเราจับต้องราคาได้แล้วก็อร่อยด้วยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเรานะครับผมแน่นอนว่าร้านของพี่นกนะครับเป็นร้านเมนูเด็ดอร่อยนะครับผมแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่
อร่อยไปเลยนะคะแม่